สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ในช่วงเที่ยงวันนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ออกไปกินข้าวนะ ก็วันนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับจะเห็นไม่เห็นอดิศรนะอดิศรจะนะกลับบ้านในช่วงบ่ายนะครับนะก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะก็วันนี้นะมีอ่าแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี นะสำหรับช่องอดิศรแฟมิลี่นะนะครับผมมีนะครับของที่จะเอามาใส่องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ซึ่งตามที่เราได้ทำการประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะฮะลุงลุงพลอนุญาตให้กับอ่ายูทูบเบอร์และ เอฟ ซี เนาะที่จะเอาแผ่นทองนะครับนะวัตถุมงคลมาใส่องค์พ่อปู่นะครับ ซึ่งเราก็ทำคลิปไปแล้วนะฮะในอาทิตย์อ่าก่อนที่เราจะไปขึ้นศาลนั่นเองนะ เอฟ ซี ตอนนี้ล่าสุดผมถือของสำคัญมาด้วยแล้วนะฮะก็มาดูกันว่าผมเอาอะไรมานะฮะ เอฟ ซี อ่าตอนนี้ผมนะนี่นะครับ เป็นชุดพระเครื่องนะ ชุดมหายันห้าห้านะหลวงปู่สุภานะครับนะอธิษฐานจิตไว้นะครับ ก็ผมได้อ่าชุดพระเครื่องนี้มานะครับ แล้วก็อ่าชุดหลวงพ่อทวดนะเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะอันนี้ก็เป็นที่ระลึกนะฮะอ่าเดิมทีนะครับ ผมไม่ได้ได้ด้วยตัวเองนะ เอฟ ซี ผมได้มาอีกทีจากพี่นะครับ ที่สนิทกันนะฮะเพื่อนมอบต่อให้ผมนะฮะเนื่องจากเป็นวันสำคัญขึ้นบ้านใหม่ของอดิศรตอนนั้นนะฮะเป็นพี่พี่ชายที่สนิทกันที่ทำงานเดิมนะฮะเพื่อนก็เลยมอบพระเครื่องสองตลับนี้ให้อดิศรมานะครับ ตอนที่ผมขึ้นบ้านใหม่นะครับเป็นที่เอามาสักการะบูชาที่บ้านนะครับนะซึ่งตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะฮะจนถึงหกห้านะครับ ผมพระชุดนี้ทั้งสองชุดเนี่ยจะอยู่ที่ห้องพระ ซึ่งมีการสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำนะแอดอดิศรสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำนะพระเครื่องนะครับที่ห้องพระนะครับ ก็จะนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับนะวันที่เจ็ดนะฮะวันที่เจ็ดเดือนเก้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะแอดก็จะนำพระเครื่องของแอดนะครับเอาไปไว้ที่องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เพื่อให้ลูกหลานนะได้มากราบสักการะบูชานะครับนะวัตถุมงคลชุดนี้นะครับ ทั้งสองชุดนี้รวมถึงแผ่นทองนะฮะของอดิศรนุกกี้แล้วก็ เอฟ ซี ที่เพื่อนติดต่อมาส่วนตัวนะครับนะก็ จะเอาไปใส่ไว้ในองค์พ่อปู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นชุดนะฮะ เครื่องมงคลนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นนะครับ เรากราบไหว้ด้วยใจสักการะบูชานะครับ แต่บุญบารมีนะครับ ที่เราทำคนเดียวเนี่ย มันก็จะมี มีอยู่แต่ว่ามีไม่มาก แต่ถ้าเราให้อ่าเอาไปเป็นส่วนของส่วนรวมนะฮะ บารมีเราก็จะมากขึ้นนะ เอฟ ซี เราสละในส่วนนี้เพื่อที่จะสร้างบารมีให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ แฟนคลับนะฮะ ลุงพลป้าแตนที่มาไหว้องค์พ่อปู่นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงอนาคตร้อยปีพันปี เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตชีวิตเรานะครับ จะมีอายุกี่ปีนะครับ ส่วนใหญ่หลายๆคนไม่ถึงอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกครับนะฮะ นะฮะ มนุษย์โลกเรานะครับ เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของที่ อ่า ไม่เที่ยงนะครับ มันไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตายเป็นของไม่เที่ยงนะฮะ การที่เรานะฮะ เคารพ มีสิ่งเคารพ รูปเคารพนะฮะ มันจะอยู่กับลูกหลาน อยู่กับชาติบ้านเมือง อยู่กับปัจจุบันนะฮะ รูปเคารพที่คนยิ่งคนกราบไหว้บูชานะครับ ของสิ่งนั้นก็จะยิ่งมีคุณค่า มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะฮะ ขอสิ่งไหนก็ได้นะครับ ถ้าปากเราเขาเรียกอะไร ถือศีลปฏิบัติ ถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำเนาะ ขอพรสิ่งไหนก็สำเร็จ มีแต่สำเร็จนะฮะ สำเร็จ ฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะฮะ ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งอยากร่วมนะฮะ ก็อย่าลืมส่งแผ่นทองนะ หรือวัตถุมงคลของท่านนะ มาที่ที่นาลุงพลได้นะครับนะ ถ้าระบุชื่อก็ระบุมาเป็นอดิศรแฟมิลี่ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ส่งมาที่นาลุงพลนะฮะ เราก็จะแกะแล้วก็เอาไปใส่ที่องค์พ่อปู่ให้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ที่อยู่เคยแจ้งไปหลายรอบแล้วนะครับ ใครยังจดไม่ทันย้อนไปดูคลิปนะฮะ ที่เคยแจ้งไปแล้วนะฮะ บอกไปแล้วในแต่ละคลิปนะ เอฟ ซี นะฮะ ท่านไหนดูไม่ทันย้อนกลับไปดูวันที่พี่หนิงพูดนะฮะ วันที่เราอ่าถอดเหล็กออกจากหลังองค์พ่อปู่นะครับนะ ที่อยู่ของที่นาลุงพลนะครับนะ สามารถส่งมาร่วมบุญนะ มาร่วมสร้าง อยากจะให้ที่นี่เป็น อ่า เป็นประวัติศาสตร์ละกันนะ ของครอบครัว ของครอบครัวท่าน ของครอบครัวผมนะฮะ ร่วมสร้างองค์พ่อปู่มาด้วยกันแล้วนะฮะ เราบูรณะองค์พ่อปู่ใหม่อีกรอบนึง องค์พ่อปู่ก็จะสวยงามแล้วก็สง่างาม และ พลังศรัทธาของพวกเราจะไม่สูญเปล่า เพราะว่าแม้ตัวเราจะมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ แต่ในอนาคตลูกหลานของเรานะครับ ก็จะได้มากราบมาไหว้สักการะบูชาองค์พ่อปู่นะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งมีสารคดีมาถ่ายทำองค์พ่อปู่ประวัติความเป็นมาการจัดสร้างนะครับ ก็จะได้เล่าให้แก่ลูกหลานฟังว่าเออพ่อกับแม่นะครับ ได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างทั้งที่กกอกและก็ร่วมสร้างที่จำปาดงเหนือแห่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจเราอะครับนะ ผมก็พูดไม่ถูกเนาะ ใครอยากจะมีอ่าความทรงจำดีๆนะครับ การทำความดีนะครับ ให้อ่าลูกหลานได้ชมนะฮะหรืออยากให้ส่งมาที่นาลุงพล อยากให้อดิศรได้อ่านได้ทำคลิปออกอากาศว่าเออมีใครบ้างส่งมา ก็เขียนมาได้ส่งมาได้รีบรีบกันหน่อยนะ มีเวลาแค่สองสัปดาห์ เท่านั้นก่อนที่ทีมช่างจะมานะครับ ถ้าทีมช่างมาก็สองสัปดาห์ก็น่าจะดำเนินการนะครับ ต่อเติมองค์ปู่ในส่วนที่เราเคลื่อนย้ายมานะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านก็อาจจะหมดโอกาสที่จะได้นำแผ่นเงินแผ่นทองหรือวัตถุมงคลมาใส่องค์พ่อปู่เนาะก็ตอนนี้ส่งมาได้รีบส่งมานะครับนะ ส่งมาได้รีบส่งมา ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องอดิศร Family ช่องนุกกี้ Family ด้วยนะครับนะฮะอดิศรก็วันนี้ภารกิจหน้าที่นะครับนะช่วงบ่ายนะฮะก็มีภารกิจต้องเดินทางกลับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วย สวัสดีครับ ด้วยกันครับ เดี๋ยวแอดจะเอาพระเครื่องของแอดนะแผ่นทองนะครับ ไปใส่ไว้ที่องค์พ่อปู่นะครับ